สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณยายจะพามาทำ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมูนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมา อันนี้ยายนึ่งข้าวเหนียวแล้วนะคะ ยายดู นี่ค่ะข้าวเหนียวยายนึ่งแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำน้ำกะทิเพื่อมูนข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ น้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวนะคะ ช่วง โคโรนาไวรัสระบาดช่วงนี้นะคะเพื่อนๆออกไปไหนไม่ได้ก็ หมุนไปหมุนมาก็หันหน้าเข้าครัวค่ะ ตอนนี้นึกอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นมาเพื่อนๆบังเอิญว่ายายมีมะม่วงอันนี้ค่ะ มันก็ไม่ใช่มะม่วงอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย มันก็หวานนะคะก็กินได้หวานอยู่ มันหวานก็เลย ว่ามันน่าจะกินกับข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ลองทำดู ยายก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะเพื่อนๆค่อยๆใส่ลงไปเลยค่อยๆชิมให้มันออกหวานนิดๆ กะทิเพื่อที่จะราดข้าวเหนียวนะคะเนี่ยกะทิข้างบนกะทิอันนี้เราทำกับไมโครเวฟก็ได้ค่ะเพื่อนๆอันตัวนี้นะคะ ก็คือเอากะทินะคะ กะทิแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่ แป้งข้าวโพดค่ะนิดนึงเพื่อให้มันเหนียวนะคะเพื่อให้มันข้น แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดๆค่ะแต่ว่าให้มันออกรสออกเค็ม ก็คือออกรสเกลือนิดนึงอะค่ะเพราะว่าเราทำข้าวเหนียวหวานใช่ไหมคะเราก็ทำอันนี้ให้ออก ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึง แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดค่ะเพื่อนๆแล้วก็เอามาผสมให้เข้ากันแล้วก็เข้าไมโครเวฟตั้งให้มันร้อนค่ะเนี่ยอันเนี้ย ง่าย แล้วแต่บางคนก็จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะน้ำกะทิที่ราดนะคะ ก็จะเป็น ก็จะใช้กะทิแล้วก็แป้งข้าวโพดแล้วก็เกลือ ใส่เกลือแตะนิดๆให้มันออกรสปลาแรมปลาแรมเกลือค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีกนิดนะคะเพื่อนๆอันนี้ใส่กะเอาค่ะให้มัน กะทิเราออกรสหวาน แล้วเราก็ ใส่เกลือไปสัก นิดเดียวกับเพื่อนๆปลายช้อนชาค่ะเนี่ยเพื่อนๆดู นี่ค่ะนิดเดียว ใส่ลงไป ตั้งพอให้กะทิเดือดอะค่ะแล้วเราก็มามูนข้าวเหนียวกัน เพิ่มน้ำตาลอีกนิด แต่ยายว่าถ้าเกิดอันนี้น้ำกะทิข้าวเหนียวเราจะออกรสหวานแล้วนะคะ เราก็น้ำกะทิที่ราดข้าวเหนียวอะค่ะเพื่อนๆเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล เราก็จะใส่แค่ เกลือแล้วก็แป้งข้าวโพดอะค่ะ มันก็อร่อย เพราะว่ามันจะไม่ออกรสหวานตัวนั้น เพราะว่าอันนี้กะทินี่มันออกหวานแล้ว แต่ถ้า เพื่อนๆท่านใดที่ทำ ข้าวเหนียวไม่ออกรสหวานอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้กะทิที่ราดเป็นหวานก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อนๆสลับกัน แต่ถ้าเกิดว่าข้าวเหนียวก็หวานกะทิก็หวานอย่างเงี้ยมันก็จะไม่อร่อย เนี่ยค่ะ อันนี้คือเดือดแล้วตั้งพอเดือด กะทิได้แล้วหอม อันนี้คือได้แล้วนะคะเพื่อนๆ จริงๆ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าโคโรนาไวรัสไม่ระบาดอย่างเงี้ย ยายก็จะไปซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้ได้ค่ะ ที่นี่จะมีอยู่ห้างหนึ่ง เขามีขายตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า ตอนนี้ออกไปไหนก็ลำบาก ก็เลย เอาอย่างนี้ไปก่อน วิธีทำน้ำมูลน้ำกะทิสำหรับมูลข้าวเหนียวไม่ยากนะคะเพื่อนๆ เอากะทิยายใช้กะทิกระป๋องอันนี้ค่ะ แล้วก็เอาน้ำตาลมาผสมใส่เหยาะเกลือลงไปหน่อยก็ตั้งไฟ ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมมูลข้าวเหนียวกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราได้น้ำกะทิแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามามูลข้าวเหนียวกันเลยค่ะ นี่ค่ะข้าวเหนียว เหนียววันนี้นะคะยาย นึ่งข้าวเหนียวยายไม่ได้แช่ไว้นะคะเพื่อนๆ บางคนก็แช่ไว้เป็น5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ ยายไม่ได้แช่ขนาดนั้น ยายแช่ไว้20 นาทีเองเพื่อนๆก็นึ่งได้เหมือนกัน แต่ว่ายายจะแช่ด้วยน้ำร้อนค่ะ เพราะยายต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในข้าวเหนียวอะค่ะเพื่อนๆ ต้มน้ำร้อนแล้วก็ใส่ลงไปในข้าวเหนียว ทิ้งไว้20 นาทีเพื่อนๆแล้วก็มานึ่ง ได้แล้ว ไม่ต้องแช่ข้ามวันอย่างที่เขา ทำกันง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ มูนข้าวเหนียวง่ายๆ เราต้องกะกับน้ำกะทิกับข้าวเหนียวให้มันพอดีกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่ น้ำเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้แฉะ อันนี้ยายกะเอา อันนี้ข้าวเหนียวก็ประมาณกิโลนึงอะค่ะเพื่อนๆ ยายก็ใช้มะพร้าวประมาณ500กรัม น้ำกะทิ500กรัม ก็คือถ้าเป็นบ้านเราก็ กะทิกล่อง2กล่องเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็ได้ละ นี่นะคะ พอเสร็จอย่างเงี้ยเราก็วางไว้ ให้ข้าวเหนียวมัน เซ็ตตัว นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเราต้องวางทิ้งไว้ให้ข้าวเหนียวมัน กับน้ำกะทิเนี่ยค่ะ มันเซ็ตตัวให้มันเข้ากัน อันนี้ข้าวเหนียวยาย จะทำออกรสหวานหน่อยนึงนะคะ อันนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ วางทิ้งข้าวเหนียวไว้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เซ็ตตัวแล้วเรามาปอกมะม่วง นะคะเพื่อนๆ ยายว่าประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวยายมาทำน้ำราดข้าวเหนียวนะคะ ใช้แป้งข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ ยายก็ใช้ปลายช้อนเนี่ยค่ะนิดๆ แล้วก็ใส่กะทิ ลงไป อันนี้ยายจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่า ข้าวเหนียวยาย จะทำออกหวาน ยายจะมีสองแบบ อันนี้คือ อันนี้ที่ยายทำไว้แล้ว อันนี้คือ ยายจะใส่น้ำตาล เดี๋ยวยายจะทำอีกแบบหนึ่งไม่ใส่น้ำตาล ยายก็จะใช้แค่กะทิกับเกลือ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เกลือหล่นลงไปเยอะเกิน ได้ละ พออย่างนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆ เราก็เอาไปใส่ไมโครเวฟค่ะ เวฟมัน น้ำกะทิที่เขาราด ข้าวเหนียวดำเพื่อนๆข้าวเหนียวเปียกเขาก็ทำแบบนี้นะคะ อันนี้กำลังดีเลย เดี๋ยวยายเอาไปใส่ไมโครเวฟนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้ได้ละ อันนี้น้ำกะทิแบบเค็ม แบบไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็อันนี้แบบ ใส่น้ำตาลมีสองแบบนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ข้าวเหนียวเราเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ข้าวเหนียว เดี๋ยวนะยายหมกก่อน นี่ค่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเย็นเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆอากาศมันเย็น ข้าวเหนียวได้แล้วนะคะ เนี่ยแล้วก็มาปอกมะม่วงกันค่ะ ลูกนี้ดีกว่า มะม่วงลูกอย่างนี้ก็หวานนะคะเพื่อนๆยายปอกไปแล้วลูกนึงยายก็มันหวานดีก็เลยว่า ทำข้าวเหนียวมะม่วงดีกว่า วิธีปอกมะม่วง <laughs> ไม่เก่งเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ เรามาจัดกันค่ะให้มันสวยๆดูสวยงาม นี่ค่ะจากนั้นเราก็เอาข้าวเหนียวมา แล้วยายก็ใช้น้ำกะทิราดนะคะ ราดลงบนข้าวเหนียว นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียว มะม่วงของยายเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ คลิปนี้ยายไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ